สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวรมาศผู้นำรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 สนามมวยทีมมวยราชดำเนินต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างชูเจริญดาบรันสารคามครับ142 ปอนด์กางเกงสีแดงครับส่วนคู่ชกของเขาครับ เพชรพนมรุ้ง MC77 ว่าเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่ 9คือชื่อเดิมของเขาครับ ดีกรีกระดูกประสบการณ์ของทั้งคู่นี่ไม่ธรรมดาครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับชนะชั่วโมงทองไฟเตอร์มวยไทยชนะเพชรพนมรุ้ง MC77 ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ขณะที่เพชรพนมรุ้งก็ฟอร์มหลังชนะชูเจริญชนะเคนโตะฮาราคุชินักชกจากญี่ปุ่นล่าสุดก็แพ้คู่ชกในวันนี้ครับชูเจริญดาบรันสารคาม เคยเจอกันมาแล้วครับใช้บริการกันมาแล้วครับผลัดแพ้ชนะกันมา ความได้เปรียบก็ชกอยู่ที่มุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่7-4มาดูครับบนเวทียกที่3ครับขุนเข่าเมืองมาหาครับ ชูเจริญดาบรันสารคามครับขยับเดินเปิดเกมครับรูปร่างช่วงชกดีกว่าพอสมควรครับแต่ว่าหนักแรงของอาวุธซ้ายยาวๆเพชรพนมรุ้งก็ดูไม่เป็นรองฟอร์มการชกสไตล์การชกของใครจะนำทางสู่ชัยชนะบนเวทียกที่3เนี่ยขยับวางแข้งซ้ายครับดึงตัวหลบได้นี่ครับแข้งซ้ายยาวๆ ผลงานในอดีตที่ผ่านมานี่เคยเป็นแชมป์กอรี่ด้วยครับน้ำหนัก65 กิโลครับทางด้านเพชรพนมรุ้ง นี่ครับเกี่ยวได้ครับ ค่าตัว 1,500,000 บาทสูงสุดที่เขาเคยได้ไว้ครับชกในรายการกอรี่ครับสำหรับทางด้านเพชรพนมรุ้งครับดักแทงซ้ายครับ แต่ว่าชูเจริญเองก็ไม่ธรรมดาครับดีกรีกระดูกประสบการณ์เกียรติประวัติ ยาวเป็นหางว่าวเช่นเดียวครับแชมป์เวทีมวยวิกหมอชิดเยอะแยะมากมายครับ ระดับมวยเงินแสนทั้งคู่ครับคู่เอกนำรายการวันนี้ศึกเพชรยินดีจัดให้แฟนๆได้ชมกันครับนี่ครับโยกเข้าไป ขยับ ถีบซ้ายหลุดครับจังหวะนี้เสียบเข่าซ้ายทันทีครับชูเจริญสูงยาวกว่าครับได้เปรียบช่วงชก มาดูครับว่าเกมการชกแล้วก็สไตล์การชกของใครจะนำทางสู่ชัยชนะ นี่ครับตั้งรับจังหวะ2ครับโยกเข้าไป ขยับวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้ครับโต้ซ้ายคืนโอ้ยโต้หนักแรงทั้งสิ้นครับจังหวะของทางด้านเพชรพนมรุ้ง เด้งเข่าซ้ายครับแล้วก็โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับลูกนี้ จังหวะเด้งตีครับนี่ครับ IQ สมองมวยครับมาสู้กับความใหญ่ความยาวแล้วก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงของชูเจริญ เหน็บเข่าขวาได้ครับพยายามจะไล่แขนกดแขนไว้ครับทางด้านเพชรพนมรุ้งเด้งเข่าขวามาครับจังหวะนี้เสียบเข่าซ้าย นี่ครับมาเป็นชุดครับช่วงปลายยกหมดยก3ก็จะพักให้น้ำครับตังมาต่ออีก2ยกที่เหลือน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ ตามต่อเกมบนดียกที่4ครับคู่เอกนำรายการอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่11-8มาดูครับว่ายกนี้ครับชูเจริญอาศัยความใหญ่ความยาว พลิกกลับมาได้เปรียบได้หรือไม่ครับ หรือจะเป็นแข้งซ้ายของเพชรพนมรุ้งครับที่อาศัยจังหวะวางแม่นๆครับรอติดตาม นี่ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายอัดเข้าไปเสียบเข่าซ้ายชูเจริญพยายามจะลากมาลากมา เด้งเข่าขวาเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปจังหวะนี้ครับกรรมการเบรกเกมไว้ก่อนครับ ถึงตัวตลอดครับชูเจริญ นี่ครับมวยเงินแสนเขาชกกันแบบนี้บิดดึงแม่ไม่มีใครล้มทั้งคู่ครับจังหวะนี้แข้งซ้ายเติมเข้ามายังติดบังครับ ชูเจริญไม่สนครับนอกชนในอย่างเดียวจับในได้เสียบเข่าซ้ายมาขยมลากมาครับดันดันพยายามจะดึงครับเพชรพนมรุ้ง เสียบเข่าซ้ายครับจังหวะสุดท้ายเด้งเข่าซ้ายอัดเข้าไปอีกที นี่ครับบิดไปบิดมาจังหวะนี้ครับโอ้โห ได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ครับ บีบหัวใจของทั้งสองมุมครับถึงตัวตลอดครับชูเจริญดักแทงซ้ายครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป นี่ครับความใหญ่ความยาวของเขาครับ ดูว่าเพชรพนมรุ้งจะหนีในออกหรือไม่ครับ เหนียบซ้ายเกี่ยวได้ดันดันโอ้ย โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าถูกสูตรถูกตำราครับชูเจริญ ถ่ายนาไม่เกิน2 ก้าวดันกันเชือกแล้วอัดด้วยเข่าอัดเข้าไปครับโอ้โหศอกขวาฟันขยมเด้งเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายคือเสียบเข่าซ้ายมาเนี่ยครับแต่ว่ามันไปอยู่ใกล้เชือกนี้นะครับชูเจริญ ทั้งคู่ครับแขนของทั้งคู่ไปเหนี่ยวเชือกไว้กรรมการแงะออกมาเหนื่อยนะครับกรรมการคู่นี้ เกี่ยวได้ครับแข้งซ้ายแต่ว่าชูเจริญเองไม่สนครับกินที่วงในครับโอ้ย จังหวะมีเชือกมาช่วยไว้ครับสุดท้ายยังไม่ล้มครับขึ้นมาก็เหน็บขาขวาได้มาหนึ่งทีครับกรรมการแยกออกมาแล้วก็ถึงตัวตลอดครับ นี่ครับแข้งซ้าย พยายามจะนี่ครับดักแทงซ้ายอัดเข้ามาเสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปเด้งเข่าซ้ายคืนโอ้โห ไม่มีใครยอมใครครับ จังหวะนี้พลาดแข้งเดียวตีนเดียวจังหวะเดียวนี่มีผลถึงแพ้ชนะได้ทันทีแต่ว่าดูชูเจริญครับเสียบเข่าซ้ายนำเข้าไปครับไล่แขนกดแขนไว้ครับพยายามจะบิดเสียบเข่าซ้ายยัดเข้าไปอีกทีครับ โอ้โหนี่ครับความใหญ่ความยาวของทางด้านชูเจริญครับ ทำให้เพชรพนมรุ้งนี่ต้านลำบากพอสมควรครับแต่ว่าพยายามจะวางแข้งซ้ายครับติดบังเหนียบซ้ายยาวๆอัดเข้าไปแข้งซ้ายอัดเข้าไปเกี่ยวได้ครับเด้งเข่าขวาโอ้ย โอ้โหสนุกเหลือเกินครับคู่เอกนำรายการ นี่ครับขยับดักแทงขวายัดเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้ายมาเสียบเข่าซ้ายนี่ครับตีเข่าซ้ายแล้วก็ล็อกขาไว้เลยครับทางด้านเพชรพนมรุ้ง ช่วงปลายยกที่4ครับ นี่ครับชูเจริญเหมือนจะผ่อนเกมออกมาครับแข้งขวาไปครับก่อนจากพักให้น้ำครับเดี๋ยวตามมาต่อ3 นาทีที่เหลือครับใครจะนำทางใครจะได้รับชัยชนะไปครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับ3 นาทีที่เหลือครับก่อนจะยกสุดท้ายความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมแดงครับชูเจริญได้เปรียบอยู่30ช่วงตัว ดูครับว่ายกนี้ครับเพชรพนมรุ้งจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ครับ นี่ครับความใหญ่ความยาวของชูเจริญนี่เป็นผลแล้วครับ เหมือนจะผ่อนเกมครับเหมือนจะตั้งรับจังหวะ2ครับทางด้านชูเจริญ นี่ครับไม่แลกไม่ปะทะคุมเกมคุมสถานการณ์ครับ นี่ครับโอ้โหพยายามจะ ต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ว่า ชูเจริญนี่เห็นอาวุธหมดแล้วครับ ดูช้าลงไปชัดเจนครับทางด้านเพชรพนมรุ้ง
ล็อตขึ้นเลย
แต่ต้องชื่นชมครับวันนี้ครับสู้กับความใหญ่ของชูเจริญได้ สนุกดูเดือดจริงๆครับทางด้านเพชรพนมรุ้ง แล้วก็ต้องชื่นชมชูเจริญด้วยครับวันนี้วางเกมวางแผนมาถูกทรงถูกสไตล์แล้วครับถ้ายืนห่าง ยืนจ้องนี่โดนแข้งซ้ายของเพชรพนมรุ้งน่าจะอ่วมพอสมควรครับแต่ว่าวันนี้ครับ พยายามเดินเปิดเกมชนครับแล้วก็ทำได้ดีครับขณะที่เพชรพนมรุ้งก็พยายามจะตั้งรับจับทางครับแต่ว่าความใหญ่ของชูเจริญครับ มันทำให้เกมออกมาในรูปแบบนี้ครับ เนี่ยพยายามจะ ไล่ต่อยหมัดครับแต่ว่า ช้าลงไปชัดเจนครับทางด้านเพชรพนมรุ้ง ไม่ว่าแพ้ชนะก็ได้ใจทั้งคู่ครับซกกันเบียดไปเบียดมาพลิกไปพลิกมาครับ หมดยกสุดท้ายครับ และนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับเดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้ชูเจริญดาบรันสารคามครับพลิกเอาชนะคะแนนเพชรพนมรุ้ง MC77 ไปแบบสนุก สุดมันขาดลอยท้ายๆครับ